มีความแบบลุ้นนะครับ เอ้ยฝั่งนี้ดีกว่า ลุ้นนะครับ คือเราเห็นลูกบอลอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกบอลของใคร ก็ไม่รู้ว่าเป็นของพี่เขาหรือเปล่า
อยากเตะตรงนั้นพี่หนูขอถามได้ไหม
ฮะฮะ
พี่คะ ลูกฟุตบอลพี่หรือเปล่าคะ ขอยืมเล่นได้ไหม
<laughs> มีการไปยืมลูกฟุตบอลด้วย
ไม่ใช่แต่หนูก็กลัวโดนลูกกอล์ฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกจะกลับแล้วเหรอ
พี่จะกลับแล้วยังคะ จะกลับแล้วยังคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูขอเล่นเรือมาคืนนะคะ
ขอบคุณครับ นั่นเห็นไหมและแล้วลูกบอลก็มีเจ้าของจริงๆด้วย เอาเอาเอาเป็นเปล่า <laughs> เอาถืออะไรวะ โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ วันนี้อุปสรรคโคตรเยอะเลย
ไม่
เนี่ยถ้าเราไม่ขอเราจะ ได้เล่นไหม แล้วถ้าเราไปหยิบมาโดยพลการอ่ะเราจะเป็นยังไง
น่า
เออคือเราก็ต้องพูดสิคะ เนี่ยแอบแอบด้อมด้อมมองมองอยู่
ลูกบอลแก
แล้ว
แกเอามาเป็นเป้า
แล้วไปแอบด้อมด้อมมองมองอยู่
เห็นลูกฟุตบอลแต่ไม่กล้าเอามา
อืม มาจ้ะ เอาเอาเอา อะไรของเขาครับนั่น เล่นคนเดียวได้ด้วย อ่า เฮ้ยเฮ้ยเบาๆนะ
เอาสิ เอาปะล่ะ
เดี๋ยววางของก่อน
เอาปะล่ะ
หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
เอาล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาตั้งกล้องเลย